อัปเดตแปลง A11 นะครับ วันนี้เราแปลงร่างแล้วนะครับ แกะแบบเสาเรียบร้อยนะครับ เนียนกริบ ทุกต้นนะครับผมค่อนข้างสวยมากแบบไม้นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ เราไม่เคยลืมเลยคือเรื่องของความสะอาดนะครับ ในคลิปวิดีโอที่เห็นนะครับ ก็ ช่างนะครับ ก็ทำการกวาดทำความสะอาดพื้นนะครับ จริงๆแล้วมันมีเหตุและผลนะครับทำไมเราถึงต้องพยายามรักษาเรื่องของความสะอาด ของไซต์งานนะครับ หนึ่งนะครับ เรื่องของ ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสวยงามสบายตาเวลาเรา มาดูหน้างานนะครับสองก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่า เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ ถ้าหน้างานสกปรก มีสิ่งปฏิกูลเนี่ยครับพวกเศษไม้เศษหินเศษตะปูนะครับ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ความไม่แน่นอนนะครับ ก็คือ อาจจะตกลงมาหล่นลงมาหกล้มเดินข้อเท้าพลิกนะครับ เพราะว่าอยู่หน้างานเราต้องเจอทั้งของหนักนะครับ อากาศร้อนเหงื่อออกนะครับ อาจจะโดนตะปูตำได้เกิดอุบัติเหตุ ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องความสะอาดเป็นเรื่องที่เราใส่ใจนะครับ ในรูปตรงนี้ที่เห็นก็เดี๋ยว ช่างก็จะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งนะครับที่ เจ้าของโครงการใส่ใจ ขัดเสียไม่ได้ก็คือเรื่องของความสะอาดครับ เราไม่เคยลืมตรงจุดนี้ เราจะเน้นย้ำทุกครั้งนะครับ ทุกวันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ A11 แปลงร่างเรียบร้อยแล้วครับ ถอดแบบเรียบร้อยแล้วครับ ทุกต้นค่อนข้างสวยนะครับ หลังจากที่เราถอดแบบนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องใส่ใจและสำคัญมากคือเรื่องของการบ่มคอนกรีตบ่มเสา ก็หนึ่งในวิธีการที่ทั่วไปมักนิยมใช้ก็คือการเอาพลาสติกมาแรป ให้ทั่วทุกเสานะครับผม เพื่อกัน ความชื้นนะครับ ออกจากคอนกรีตเร็วเกินไปนะครับ เนื่องจากว่าหน้างานเรามันอยู่กลางแดดนะครับ เจอแดดเจอลมนะครับ เพราะฉะนั้น คอนกรีตมันจะมีการคายความชื้น ออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับ เราจึงต้องมีการแรป นะครับ พลาสติกไว้นะครับ เพื่อให้คอนกรีตมัน ค่อยๆคลาย ความชื้นออกมานะครับ แล้วก็ขาดเสียไม่ได้คือเช้ากลางวันเย็นนะครับ ต้องพยายามลดน้ำฉีดน้ำขึ้นไปที่หัวเสาให้น้ำมัน หล่นลงมาทั่วทั้งต้นนะครับลดเสาทั้งต้นนะครับ เพื่อให้คอนกรีต คงสภาพความชื้น อยู่ตลอดนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ตามระยะเวลาของเขานะครับ ชะลอนะครับ เพราะฉะนั้น โครงการบ้านวรากรของเรานะครับ สิ่งหนึ่งที่เราใส่ใจคือ 1 เรื่องของความปลอดภัย ความสะอาดนะครับ 2 เรื่องของการสร้างบ้านให้ตรงตามหลักวิศวกรรม ไม่ใช่วิศวกะนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่สมัยนี้ที่เรามักเจอคือ วิศวกะนะครับ ที่เราจะเจอกันมากเลยคือเรา มักใช้ช่าง ที่เป็นช่างรับเหมาต่อเติมนะครับ มาสร้างบ้าน ปัญหาที่เกิดขึ้นคือช่างต่อเติมไม่เคยสร้างบ้านนะครับ เขาก็จะไม่รู้นะครับว่า ไอ้บ้านหนึ่งหลังเนี่ย ตั้งแต่สร้างครั้งแรกเลยเนี่ย มันสร้างยังไง เขาไม่รู้นะครับ เพราะเขาประสบการณ์น้อย ชั่วโมงบินน้อย ปัญหาที่เขาจะเจอ ที่ผ่านมา งานต่อเติมกับงานสร้างใหม่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น จุดนี้ก็คือจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรา คัดเลือกช่างฝีมือดีนะครับ มาสร้างบ้านให้ ลูกค้าบ้านวรากรนะครับ ซอยศาลาสังกะสี 5/3 ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ทุกหลังนะครับ อยู่จนถึงทายาทนะครับ ทนทายาทนะครับ เพราะเราขายบ้านนะครับ เราเข้าใจนะครับว่า บ้าน คือ ที่ที่ปลอดภัยที่ที่เป็นแหล่งกำเนิดความสุขนะครับ ให้สมกับชื่อโครงการวรากรนะครับ คือ บ่อเกิดสิ่งอันประเสริฐนะครับ โครงการบ้านวรากร นะครับ ศาลาสังกะสี 5/3 ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ สนใจนะครับ สามารถโทร ติดต่อเข้ามาทำนัดเพื่อเยี่ยมชมโครงการ หรือจะแอบแวะมาดูเองก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันครับ สนใจดูตรงไหนแล้วชอบตรงไหนก็โทรมาคุยได้ครับ 0642695355 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 0642695355 นะครับ วันนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วในคลิปต่อไปนะครับ เราค่อยมาดูกันต่อนะครับว่า จะทำอะไรกันต่อไปนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ